Toyota Alphard ปี 2004 นะครับ สีสันรอบคันสวย 95% บวกๆนะครับ รถเครื่อง 3,000 V6 นะครับ น้ำมันล้วน จัดทรงใส่แม็ก RE 30 ยางยังดีนะครับ สีรอบตัวสวยเงางามนะครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบภาษี 68 ซันรูฟไฟฟ้า 2 ตอนนะครับ ทรงหล่อๆเลยครับ ขับขี่ดีครับ ภายในเบาะหนังนะครับ คอนโซลลายไม้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ประตูฝั่งซ้ายเป็นสไลด์ไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้เลย ภายในเบาะสวยนะครับ ซันรูฟไฟฟ้า 2 ตอน ระบบแอร์อลาวนะครับ ทั้งคัน แถมสปอยเลอร์ให้ด้วยครับ 1 อัน ประตูเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ฝั่งซ้าย ใช้งานได้ปกติ รถขายกันถูกๆเลยครับ ทรงหล่อๆขับขี่ดีเลย ช่วงล่างดี ประมาณนี้ครับ รอบตัว สวยเงางาม ประตูฝั่งขวาเป็นระบบแมนนวลนะครับ เปิดปิดเองนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชม ติดแล้วครับทีเดียวนิ่มๆเงียบๆระบบแอร์ออโต้ จอใช้งานได้นะครับ แค่แตกลายงานเฉยๆ ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า ซันรูฟไฟฟ้า 2 ตอน มีจอหลักกลางให้ดูด้วยครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับ มาลองชมลองขับดูได้ สนใจจองขับส่งให้ได้นะครับต่างจังหวัด ค่าส่งคิดตามระยะทางลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย